วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนนะครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับมาพบกันแบบนี้เป็นประจำนะแล้วก็พร้อมกับมีเรื่องราวนะครับในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะอยู่ในรายการนี้นะครับรายการวิทย์ดีเด็ดนะบางทีบางครั้งก็มีเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องนะก็หลายต่อหลายตอนนะบ้างเป็นบางตอนก็มีนะอยู่ในรายการนี้รายการวิทย์ดีเด็ดนะครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดนะรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live นะเข้ามาแล้วอย่าลืมนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังนะวิทย์หน้าหนึ่งเรื่องราวของ นะครับในวันนี้จะมาไขคำตอบนะเกี่ยวกับดาวตกชนิดลูกไฟ แสงเขียวเหนือท้องฟ้าไทยครับนะว่า นะเรื่องราวนี้นะจะเป็นอย่างไรนะครับก็เป็นที่ นะครับเป็นที่พูดถึงกันในโลกของโซเชียลเลยนะเดี๋ยวมาพูดถึงกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับคุณผู้ฟังนะครับเรื่องราวของเกษตรสุพรรณบุรีครับนะจับมือกับภาคเอกชนนะจัดทำแปลงต้นแบบเกษตรสมัยใหม่ด้วยเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรอัจฉริยะอ่ะเขาทำกันอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทยาโลกครับมีเรื่องราวของหลักสูตรปริญญาด้าน เอ ไอ ครับนะคุ้มไหมเอ่ยคุ้มไหมครับคุณผู้ฟังที่จะต้องเรียนนานถึงสี่ปีนะกับเทรนด์เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไวอ่ามันจะคุ้มกันหรือเปล่าแล้วนะเขาจะมีนะครับ รูปแบบอย่างไรนะเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิทย์สถานโลกแต่ช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
มาถึงช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและเราสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นายกรมกจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนะเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับแบบนี้พบกันเป็นประจำนะสัปดาห์ละสองตอนเช่นเดิมแบบนี้นะครับช่วงนี้เข้าสู่เรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับซึ่งวิทย์หน้าหนึ่งในวันนี้นะก็จะเป็นเรื่องราวของการไขคำตอบนะครับดาวตกชนิดลูกไฟ แสงเขียวเหนือท้องฟ้าไทยครับนะเป็นที่พูดถึงกันในโลกของโซเชียลเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ครับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือสดรนะ ก็บอกว่าลูกไฟสีเขียวขนาดใหญ่และสว่างมากปรากฏเหนือท้องฟ้าภาคกลางและก็ภาคตะวันออกนะครับในคืนของเมื่อวานซืนเนี่ยนะครับเป็นดาวตกชนิดลูกไฟครับกรณีการแชร์คลิปวิดีโอและภาพถ่ายในโลกของโซเชียลนะปรากฏเป็นลูกไฟสีเขียวขนาดใหญ่วิ่งพาดผ่านท้องฟ้าเป็นแนวยาวของคืนวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมานะครับนะเวลาประมาณนะครับสามทุ่มนะครับสามทุ่มจริงๆสี่มีนาคม นะไม่ใช่คืน คืนของเมื่อวานซืนด้วยจริงๆจะต้องเป็น นะจะต้องเป็นคืนของวันที่สี่มีนาคมเลยนะครับนะถ้าเมื่อวานซืนวันนี้วันที่เจ็ด เจ็ดมีนาคมถูกไหมฮะนะถ้าเมื่อวานซืนนี้จะเป็นวันที่ห้ามีนานะต้องต้องเรียนให้ทราบก่อนนะ นะจริงๆก็คือเกิดขึ้น เมื่อคืนของวันที่สี่มีนาคมนั่นเองนะครับเพราะนั้นไม่ใช่ คืนเมื่อวันซืนนะครับนะต้องขออภัยตรงนี้นะต้องเป็นคืนวันที่สี่มีนาคมเลยนะตรงๆเลยนะครับเวลาประมาณสามทุ่มนะครับของคืนวันที่สี่มีนาคมเนี่ยเขาว่าโดยมีผู้ พบเห็นนะครับเป็นจำนวนมากหลายพื้นที่ในจังหวัดภาคกลางและภาคตะวันออกของไทยนะครับอย่างเช่นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลพระนครศรีอยุธยานะครับสุพรรณบุรีกาญจนบุรีชลบุรีสมุทรสาครนครนายกปราจีนบุรีนะเพชรบุรีราชบุรีฉะเชิงเทราจากข้อมูลดังกล่าวเบื้องต้นคาดว่าเป็นดาวตกชนิดลูกไฟครับตรงนี้ครับเมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาครับนายสุภฤกษ์คฤหานนท์ครับผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการและสื่อสารทางดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือสดรนะฮะได้บอกว่าดาวตกเกิดจากการที่วัตถุท้องฟ้าขนาดเล็กผ่านเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกเสียดสีกับชั้นบรรยากาศที่ระดับความสูงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรมีลักษณะเป็นแสงสว่างวาบผ่าน นะว่าพาดผ่านท้องฟ้านะครับยิ่งวัตถุมีขนาดใหญ่ความร้อนและแสงสว่างที่เกิดขึ้นก็มากปะมากตามไปด้วยนะครับจากคลิปวิดีโอและภาพถ่ายดังกล่าวเนี่ยดาวตกที่ปรากฏมีขนาดใหญ่และสว่างมากความสว่างใกล้เคียงกับดาวศุกร์จึงสันนิษฐานนะครับว่าเป็นดาวตกชนิดลูกไฟทั้งนี้แสงสีเขียวของดาวตกสามารถบ่งบอกได้ว่านะมีส่วนประกอบของธาตุนิกเกิลซึ่งเป็นธาตุโลหะส่วนปัจจัยที่ส่งผลต่อสีของดาวตกเนี่ยนะเกิดจากเศษหินและฝุ่นของดาวหางหรือดาวเคราะห์น้อยพุ่งเข้ามาชนกับชั้นบรรยากาศโลกนะ ด้วยความเร็วสูงมากนะเกิดการเสียดสีและเผาไหม้ทำให้อะตอมของดาวตกเปล่งแสงออกมาในช่วงคลื่นต่างๆจึงมองเห็นสีของดาวตกปรากฏในลักษณะที่แตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับสองปัจจัยนะได้แก่องค์ประกอบทางเคมีโมเลกุลของอากาศโดยรอบครับซึ่งตรงนี้นะนายสุภฤกษ์นะก็บอกอีกนะครับว่าในแต่ละวันจะมีวัตถุขนาดเล็กผ่านเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกเป็นจำนวนมากสามารถพบเห็นได้เป็นลักษณะคล้ายดาวตกและยังมีอุกกาบาตตกลงมาถึงพื้นโลกประมาณ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปดจุดห้า ตันต่อวันนะฮะแต่พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ห่างไกลผู้คนนะครับจึงไม่สามารถพบเห็นได้ดาวตกนั้นจึงเป็นเรื่องปกตินะแล้วก็สามารถอธิบายได้ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ครับอ่ะก็ได้ไขปริศนาไขคำตอบนะไขความกระจ่างไปแล้วนะครับในเรื่องราวของ แสงเขียวเหนือท้องฟ้าไทยนะครับนะที่วิ่งพาดผ่านนะครับเป็นแนวยาวนะในช่วงของภาคกลางนะครับไปจนไป จนถึงประมาณภาคตะวันออกนะครับอยู่ในช่วงของภาคกลางถึงภาคตะวันออกนะว่าจริงๆแล้วก็คือ เป็นเรื่องราวของลูก เป็นเขาเรียกว่าอะไรก็เรียกว่าเป็นดาวตกชนิดลูกไฟนั่นเองนะครับซึ่งแม้จะว่าคืนของวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะนะหรือก็เรียกว่าคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาแหละถ้าพูดง่ายๆนะครับนะคุณผู้ฟังอยู่ใครที่อยู่แถวกรุงเทพนะปริมณฑลอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีชลบุรีสมุทรสาครนครนายกปราจีนบุรีเพชรบุรีราชบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทรา เหล่านี้นะคุณผู้ฟังท่านไหนที่อยู่ในจังหวัดต่อไปนี้เนี่ยได้เห็นดาวตกชนิดลูกไฟหรือไม่นะครับหรือว่านะได้มีโอกาสได้เห็นแสงสีเขียวพาดผ่านท้องฟ้าไทยหรือไม่นะครับถ้าเห็นแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะแต่ว่าจนถึงวันนี้ละเจ็ดมีนาคมนะหลายต่อหลายท่านน่าจะได้ทราบได้กระจ่างไปแล้วล่ะว่าจริงๆก็คือ ดาวตกชนิดลูกไฟนั่นเองนะก็อย่างว่าเรื่องของอย่างที่คุณสุภฤกษ์บอกนะครับว่าดาวตกนะครับก็ เป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติเลยนะเป็นเรื่องธรรมดาเลยแล้วก็อธิบายได้ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับก็เป็นสิ่งที่นะเราก็คุ้นเราก็อาจจะเป็นสิ่งที่นะอยู่ในรอบตัวเราเป็นสิ่งที่สามารถที่จะนะครับหาคำตอบอธิบายได้โดยด้วยผลทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับนะหลายต่อหลายสิ่งเนี่ยนะครับสามารถอธิบายสามารถไขคำตอบได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์เลยทีเดียวนะครับเรื่องของดาวตกชนิดลูกไฟนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับกับการไขคำตอบนะเรื่องของแสงเขียวเหนือท้องฟ้าไทยนะครับที่พาดผ่านภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะจริงๆก็คือดาวตกชนิดลูกไฟนั่นเองนะครับนะก็คงได้ ทราบกันไปแล้วล่ะนะครับแล้วก็ผู้คนคุณผู้ฟังที่อยู่ในแถบภาคกลางภาคตะวันออกจังหวัดที่ผมนำเสนอไปได้เอ่ยไปเนี่ยก็คงจะได้สัมผัสนะในเรื่องราวของแสงเขียวเหนือนะใครมีประสบการณ์ตรงนี้ก็นะครับลองเอ่อพิมพ์มาได้นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะหรือว่าเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะลองพิมพ์เข้ามาได้นะครับแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของเกษตรสุพรรณบุรีครับจับมือกับภาคเอกชนนะจัดทำแปลงต้นแบบเกษตรสมัยใหม่นะครับด้วยเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรอัจฉริยะอ้าวเขาทำกันอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
ช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ครับนะถ้าคุณผู้ชมมีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะมีหลากหลายช่องในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube ของ RMUTP Live นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP Live นะแล้วก็ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่กันได้เลยนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ณขณะนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์นะคุณผู้ฟังก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับติชมรายการนะมีคำแนะนำอยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นถ้าคุณผู้ฟังนะครับฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วในขณะนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้ด้วยครับสำหรับช่วงนี้เรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับจะพาคุณผู้ฟังไปสุพรรณบุรีครับนะเกษตรสุพรรณบุรีครับจับมือกับภาคเอกชนจัดทำแปลงต้นแบบเกษตรสมัยใหม่ด้วยเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรอัจฉริยะครับมาดูเรื่องราวรายละเอียดตรงนี้กันเลยนะครับนายวสันต์จี้ปูคำนะเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีครับนะแล้วก็เกษตรอำเภอด่านช้างและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอด่านช้างร่วมกับภาคเอกชนนะครับนะหลากหลายหน่วยงานเลยทีเดียวนะครับหารือการจัดทำแปลงต้นแบบเกษตรสมัยใหม่พื้นที่ห้าสิบไร่นะครับโดยเป็นการจัดทำแปลงซึ่งใช้เทคโนโลยีเพื่อการเกษตรอัจฉริยะประกอบด้วยเทคโนโลยีที่สำคัญต่อการเกษตรอัจฉริยะและสอดคล้องกับนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตรดังนี้นะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ Field Explorer ครับระบบโดรนอัจฉริยะเพื่อการเกษตรพร้อมการวิเคราะห์แปลงเกษตรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการธุรกิจเกษตร แล้วต่อมาก็คือ Precision Technology Auto Guidance นะครับเทคโนโลยีความแม่นยำของร่องปลูกด้วยระบบไร้คนขับและยังมี จี พี เอส Telematics นะครับระบบบริหารจัดการเครื่องจักรกลเกษตรและยังมี Smart Agriculture Platform นะฮะระบบบริหารจัดการการปลูกพืชทางนี้เป็นความร่วมมือดังกล่าวนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศในระดับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับณโรงงานน้ำตาลมิตรผลด่านช้างนะครับนั่นเองนะแล้วก็ยังมีเรื่องราวของแปลงต้นแบบตรงนี้ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆเลยนะที่ทางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโดยเฉพาะเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับได้นะมีโอกาส ทำนะแปลงต้นแบบเกษตรสมัยใหม่นะครับใช้เทคโนโลยีเพื่อการเกษตรอัจฉริยะนะครับ นะซึ่งใช้หลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับหลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวนะตามนโยบาย นะครับของกรมส่งเสริมการเกษตรนะและเชื่อว่าหลายต่อหลายจังหวัดนะครับหลายต่อหลายหน่วยงานก็ที่จัดทำเกี่ยวข้องกับในแวดวงการเกษตรเนี่ยนะก็ได้ใช้นะครับเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้นะเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วนะฮะบางทีอยากจะหลีกหนีซะเหลือเกินนะไม่รู้ใช้เทคโนโลยีกันอย่างไรแต่ว่านะครับบางทีก็หลีกหนีไม่พ้นนะก็ต้องพบก็ลองเจอกันตรงนี้เลยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะกับเรื่องราวของเกษตรสุพรรณบุรีจับมือกับภาคเอกชนจะทำแปลงต้นแบบเกษตรสมัยใหม่นะครับด้วยเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรอัจฉริยะนั่นเองนะช่วงหน้าครับวิสถานโลกครับเรื่องราวของหลักสูตรปริญญาด้าน เอ ไอ คุ้มไหมเอ่ยนะคุ้มไหมที่จะต้องเรียนนานถึงสี่ปีกับเทรนด์เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไวเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิสถานโลกครับ
ช่วงวิทย์สถานโลก
มาถึงช่วงนี้วิสดารโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ช่วงนี้วิสถานโลกครับเรื่องราวนะของหลักสูตรปริญญาด้าน เอ ไอ นะฮะคุ้มไหมเอ่ยครับที่จะต้องเรียนนานถึงสี่ปีนะกับเทรนด์เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไวนะครับหลายมหาวิทยาลัยนะ นะครับหลายมหาวิทยาลัยเปิดหลักสูตรปริญญาเน้นศึกษาด้านปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เพิ่มมากขึ้นนะฮะจากการที่งาน เอ ไอ กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดโดยจะเป็นหลักสูตรที่ขยายขอบเขตออกจากสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์หรือ Computer Science นะครับซึ่งจะเน้นไปที่การศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะอย่างเช่น Machine Learning Computing Algorithms นะ Data Analytics แล้วก็ Advanced Robotics นะอย่างเมื่อเร็วๆนี้ครับมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียเนี่ยนะหนึ่งในมหาวิทยาลัยเครือ Ivy League นะครับได้ประกาศเปิดหลักสูตรปริญญาตรีสาขา เอ ไอ ภายในภาคการศึกษาที่จะเริ่มในเดือนกันยายนนี้นะครับปีนี้เลยนะอย่างไรก็ตามยังเกิดการตั้งคำถามอยู่บ้างนะถึงความเหมาะสมของหลักสูตร เอ ไอ ที่เรียนในมหาวิทยาลัยถึง สี่ ปีในบริบทที่เทรนด์เทคโนโลยีสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วซึ่งฝั่งผู้สนับสนุนนะบอกว่าตราบใดที่หลักสูตรยังเกี่ยวข้องกับสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์และพื้นฐานเรื่องอื่นๆการเน้นเรื่อง เอ ไอ จะเป็นประโยชน์ในการทำเรซูเม่เลยนะท่านี้คนต้องคนที่ต้องการเรียนสาขา เอ ไอ นะครับควรพิจารณาหลักสูตรที่สอนเรื่องพื้นฐานในอย่างเช่นคอนเซปต์เรื่องวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์สถิติคณิตศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์นะซึ่งเป็นการวางรากฐานสำหรับสาขาอาชีพที่มีความเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ เพราะแม้ว่าเทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่แกนสำคัญเหล่านี้ไม่ได้เปลี่ยนตามนะเพื่อให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จได้ท่ามกลางความเอ่อท่ามกลางท่ามกลางความการเปลี่ยนแปลงนะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทคลาวด์รายหนึ่งครับได้เสริมนะครับเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมานะครับซึ่งนอกจากนี้นะมาเรียฟรินนะครับ ซี อี โอ ของ Jobs for the Future นะซึ่งเป็นองค์กรที่มุ่งเน้นในเรื่องของโอกาสและการศึกษาของแรงงานนะก็บอกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่การศึกษาปริญญาด้าน เอ ไอ รวมถึงสาขาอื่นๆจะไม่โฟกัสแค่การพัฒนาทักษะเฉพาะทางเพียงอย่างเดียวแต่ควรให้ความสำคัญกับการช่วยให้เด็กเรียนรู้วิธีการค้นคว้าหาความรู้นะซึ่งรวมไปถึงความอยากรู้อยากเห็นและทักษะอย่างเช่นความเป็นผู้นำการสื่อสารและการคิดอย่างมีวิจารณญาณพร้อมบอกอีกนะครับว่าผู้เรียนจำเป็นต้องจำเป็นจะต้องศึกษาหลักสูตรอย่างรอบคอบนะว่าจะต่างจากการเรียน Computer Science อย่างไรนะรวมถึงพิจารณาเส้นทางอาชีพหลังเรียนจบตลอดจนขอบเขตการศึกษาว่าต้องการเน้นทักษะความรู้เพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงานหรือต้องการปริญญาในสาขาที่กว้างขึ้นเพื่อวางรากฐานนำไปสู่ความก้าวหน้าในระยะยาวนะครับอ่ะก็ฝากไว้นะครับตรงนี้นะก็ลองไป ลองคิดดูนะครับนะอันนี้เกิดขึ้นที่ต่างประเทศนะครับแต่ไม่แน่นะครับว่าที่เมืองไทยในเร็วๆนี้ในอนาคตอันใกล้นี้หรือไม่น่าจะขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็ได้อาจจะมีหลักสูตรเกี่ยวกับ เอ ไอ โดยเฉพาะเลยแล้วก็แยกขาดจากการ จากสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์นะฮะก็คงต้องติดตามกันต่อไปตรงนี้แต่ที่แน่ๆเลยว่าต่างประเทศบางที่เกิดขึ้นแล้วกับหลักสูตร เอ ไอ นะครับนะและเกิดขึ้นภายในปีนี้ด้วยนะครับก็ต้องตามกันต่อไปนะรับรองว่าบางทีถ้าบูมขึ้นมาเนี่ยมีสิทธิ์เปิดขึ้นผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดนะแล้วก็แยกขาดจากกันจากสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ก็อาจเป็นได้นะครับนี่คือช่วงของวิทยาโลกครับนะมาถึงตรงนี้ท้ายรายการครับใครที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการต่างๆนะของ เอ่อ YouTube RMUTP Live นะครับนะเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live เข้ามาแล้วนะมีหลากหลายรายการให้เลือกติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันได้นะครับคุณผู้ฟังชอบรายการไหนตอนไหนก็คลิกเข้าไปที่คลิปนั้นๆเลยนะแล้วก็ติดตามรับชมรับฟังได้อยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube ของ RMUTP Live ที่สำคัญเลยนะเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live ถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้รวมถึงรายการนี้วิทย์ดีเด็ดด้วยครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและประสดีบันทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด